วันนี้งานกุงานกุศลเองโชว์สักเพลงหน่อยวะ
เนี่ยเพลงผมอ่ะพ่อ
เอออยากร้องเพลงร้องเลย
เบาหวานเพราะกรรมพันธุ์
อะไรนะ
เบาหวานเพราะกรรมพันธุ์
เบาหวานอะไร
ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นเบาหวานแต่มันเป็นกรรมพันธุ์แล้วท่อนนี้ ท่อนนี้จะลากเสียงก่อน
อ๋อลากเสียง
อีกสักรอบสิ
ไม่ได้ตั้งใจ ที่จะเป็นเบาหวานแต่มันเป็นกรรมพันธุ์ หัวจิตหัวใจทำด้วยอะไรใครอย่าไปคิด ไม่อยากจะเป็นสักนิด ใครเป็นเบาหวานทรมานสิ้นดี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มีอะไรหรือเปล่า
อะไรวะ
ใครมียาดี
ก้อย